โอ้โห เดือดกลางไลฟ์เลย เมื่อเจ้าพ่อไลฟ์สดตะคอกเลขาสาวเซ็กซี่ จนเธอร้องไห้กลางไลฟ์ ยังไงเนี่ย ตอนนี้กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนสนั่นโซเชียลของไต้หวันเลย กรณีเหลียนเฉียนอี้ เจ้าพ่อไลฟ์สดคนดัง ที่โด่งดังสุดๆ จากการไลฟ์สินค้าตั้งแต่ระดับ high-end ของแบรนด์เนม ไปจนถึงรถหรูโรลส์รอยซ์หรือแม้กระทั่งเครื่องบิน โอ้ จนเจ้าตัวได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งการไลฟ์ของเอเชีย แต่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวต้องเจอดราม่าซะแล้ว ระหว่างทำการไลฟ์ปกติ ร่วมกับผู้ช่วยสาวสุดเซ็กซี่ อย่างนางาเซะควีนนี่ นางแบบและคุณครูสอนภาษาชาวญี่ปุ่น ที่ได้ชื่อว่าเป็นครูที่เซ็กซี่ที่สุดในไต้หวัน มาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยในการไลฟ์ ทำให้บรรดาหนุ่มๆแฟนคลับของเธอตามมาดูไลฟ์ของเหลียนเฉียนอี้ด้วย แต่ปรากฏว่าระหว่างไลฟ์เนี่ยสิ แฟนๆของคุณครูสุดแซ่บก็คอมเมนต์เกรียนแตกในไลฟ์ปั่นป่วน ระหว่างที่เจ้าพ่อกำลังไลฟ์ทำให้เจ้าตัวหงุดหงิดสุดๆ จึงหันไปบอกควีนนี่ว่าแฟนคลับของเธอกำลังป่วนไลฟ์ทำไมไม่บล็อกพวกนี้ไปให้หมด ควีนนี่พยายามบอกว่าเดี๋ยวให้ทีมงานหลังบ้านไล่บล็อกไล่แบนคนที่คอมเมนต์ไม่เหมาะสมให้ แต่เหมือนเจ้าพ่อเหลียนเฉียนอี้จะไม่พอใจ ถามเธอว่า นี่มันแฟนคลับเธอไม่ใช่แฟนคลับทีมงาน ทำไมเธอไม่บล็อกมันเอง ทำเอาสาวควีนนี่ถึงกับอึ้ง และบอกให้เจ้าพ่อบล็อกได้เลยตามที่ชอบ แต่ถ้าเห็นคอมเมนต์ไหนไม่ดี เขาก็ยืนกรานว่าพวกนี้เป็นแฟนคลับของควีนนี่ที่เข้ามาป่วน มันเป็นความรับผิดชอบของเธอ ก่อนที่เขาจะเริ่มสบถคำหยาบคายออกมาอีกหลายครั้ง บรรยากาศในการไลฟ์เริ่มตึงเครียด ควีนนี่เริ่มตาแดงและเหมือนกำลังจะร้องไห้ ทำให้เจ้าพ่อหันไปตะคอกใส่ว่า เป็นอะไร ถ้าไม่อยากทำไสหัวก็ออกไป อย่ามาทำหน้าแบบนี้ ทำเอาฝ่ายหญิงตะโกนโต้กลับไปว่า ฉันทำอะไรผิดนักหนา ทั้งคู่โต้เถียงกันอย่างดุเดือด เฉียนอี้ขับไล่ไสส่งควีนนี่ให้ออกไปจากไลฟ์ของเขา และบอกว่าอย่ามาทำให้เขาหงุดหงิดกว่านี้ สุดท้ายฝ่ายหญิงหลั่งน้ำตา แล้วก็โต้ตอบไปว่า ฉันทำจุดๆๆอะไรผิดนักหนาหรือเนี่ย ก่อนจะเดินออกจากไลฟ์ไป หลังเหตุการณ์นี้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมาย ถึงการกระทำของเหลียนเฉียนอี้อย่างหนัก แต่เขาก็ไม่แคร์ พร้อมยืนยันว่าตัวเขาก็เป็นแบบนี้ อย่ามาทำให้เขาไม่พอใจกับเรื่องอะไรแบบนี้จะดีกว่า ขณะที่แฟนคลับของนางาเสะควีนนี่ก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอใน ไอ จี เป็นจำนวนมาก จนเธอต้องออกมาขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมา โอ้โห ฟังแล้วมันคงจะดุเดือด น่าดูเหมือนกันนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ